ยุ้ย จีรนันท์เคลื่อนไหวแล้วหลังธันน์ ธนากรออกโรงป้องปมดราม่าป้าแมว ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สามีอย่างธันน์ ธนากรก็ได้เคลื่อนไหวหลังยุ้ย จีรนันท์เจอปมดราม่าป้าแมวนักแสดงรุ่นใหญ่โดยก่อนหน้านี้เขาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่ารู้มาตลอดว่าความยุติธรรมมันไม่มีจริงแค่เราจะทนอยู่กับมันได้แค่ไหนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องกับระบบบิดเบี้ยวของสื่อบันเทิงและเพจคอนเทนต์ต่างๆใครมือถือก็เป็นนักข่าวสร้างคอนเทนต์ได้เขียนคอนเทนต์เป็นหน่อยก็รายงานข่าวได้จรรยาบรรณตอนนี้ต้องการแค่ยอดวิวยอดคอมเมนต์เป็นการชักจูงแบบพวกมาลากกันไปสนุกในการตอบคำถามทายปัญหาชื่อย่อที่ใส่อักษรมาทุกตัวไม่สนจิตใจของคนที่ถูกตีตาด้วยอักษรไม่กี่ตัวแชร์เท่ากับช่วยช่วยเหลือเท่ากับต้องโชว์สลิปการโอนเราช่วยไปก็ไม่ได้บอกใครต้องโพสต์ว่าโอนเงินไปเท่าไหร่เรามีความสุขแบบนี้แหละไม่จำเป็นต้องสร้างภาพไปบอกใครๆว่าเราดีจะเลี้ยงดูอย่าปั่นมากเกินไปนะครับการช่วยคนใครสะดวกแบบไหนก็ร่วมใจกันทำสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือส่งให้ผู้ที่ขอรับให้ดีที่สุดยุ้ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมีแต่พลังบวกที่ดีกับทุกคนใครอยู่ใกล้จะรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาเสียใจนะเห็นจากแววตาแต่ก็พูดว่าไม่เป็นไรผมเห็นแล้วก็เจ็บในหัวใจฝากให้นะครับดูให้จริงก่อนจะเขียนอะไรด่าผมได้แต่อย่าด่าภรรยาผมสิ่งไหนที่เขาไม่ได้เป็นอีกทั้งงานนี้นางเอกดังอย่างยุ้ย จีรนันท์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังธันน์ ธนากรออกโรงป้องปมป้าแมวโดยงานนี้ยุ้ย จีรนันท์ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณที่อยู่ข้างๆยุ้ยเสมอนะคะขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ